มาถึงหน้า ต่อประปาแล้วครับ ถึงเวลาต้องต่อท่อประปาเข้าไปแล้ว ต่อท่อ ต่อเรียบร้อยแล้วครับ ท่อ PVC 4 หุน 12 เส้นเหลือๆ เดี๋ยวจะเข้าหน้าแล้งแล้ว น้ำจะลด ต้นไม้จะไม่มี มะยงชิดก็ออกดอกแล้ว ต่อท่อไปแล้ว สายยางก็ซื้อมารอแล้ว เรียบร้อยครับ สายยาง 20 เมตรเหลือๆ 20 เมตรเหลือๆวันนี้ ผักผลไม้ที่นี่ก็รอ ปุ๋ยเข้ามาส่ง